BCG Model เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจสามมิติไปพร้อมกัน ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy ระบบเศรษฐกิจชีวภาพ มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยเน้นการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด และทั้งสองเศรษฐกิจนี้อยู่ภายใต้เศรษฐกิจสีเขียว Green Economy BCG Model จึงมุ่งเน้นการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เป็นกลไกสำคัญในการเพิ่มมูลค่าความหลากหลาย ของทรัพยากรชีวภาพและวัฒนธรรม อันเป็นจุดแข็งของประเทศ ช่วยให้เกิดการกระจายรายได้ พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยให้อยู่ดีมีสุข ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์อย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาข้าวอินทรีย์สู่ความยั่งยืนด้วย BCG Model ภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกาฬสินธุ์ ดำเนินการในพื้นที่ตำบลนามะเขือ และตำบลโนนแหลมทอง พัฒนาเกษตรกรต้นแบบจำนวน ห้าสิบ ราย ได้เข้าร่วมกระบวนการพัฒนาพื้นที่เพาะปลูกข้าวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ให้เข้าสู่ระบบเกษตรกรรมอินทรีย์
เดี๋ยวเราจะทำโจทย์สมมุติว่าในแบบนี้ว่าปีนี้ต้นทุนการผลิตของเราอยู่ที่กิโลกรัมละกี่บาท เราก็จะมาวางแผนเราสามารถควบคุม
ระดมความคิดจากคณะวิทยากร ทั้งจากส่วนราชการและเอกชน ร่วมกับการใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมในพื้นที่ ส่งเสริมให้เกษตรกร ได้ใช้นวัตกรรมด้านการเกษตรกรรมอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สารชีวพันธุ์ป้องกันและกำจัดโรคพืช เช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อบาซิลัสซับทิลิส ซึ่งเป็นชีวพันธุ์ที่ช่วยในกระบวนการป้องกันและกำจัดโรคพืช การคัดเลือกพันธุ์ที่มีความต้านทานต่อโรคแมลงการผลิตสารไล่แมลงจากธรรมชาติ รวมไปถึงการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในกระบวนการผลิตและการเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่เหมาะสม
หนึ่งเรายังไม่ครบนะ ปีที่สองหรือสามถึงค่อยจะครบ ถึงจะเป็นอินทรีย์ได้
มีการสำรวจแปลงเพื่อศึกษาระบบนิเวศในนาข้าว เพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศ โดยการจำแนกแมลงศัตรูธรรมชาติและแมลงศัตรูพืช เพื่อศึกษาค้นหาสาเหตุของโรคพืช และเลือกวิธีการกำจัดด้วยวิธีการต่างๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี เป็นการสร้างประสบการณ์ให้เกษตรกรได้นำไปศึกษา ค้นคว้า และปรับใช้ในแปลงนาของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลผลิตที่ได้จะเป็นข้าวอินทรีย์จากพื้นที่อำเภอสหัสขันธ์ที่มีมูลค่าสูง สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่ดีกว่าข้าวโดยทั่วไป กระทั่งฟางข้าวที่เหลือจากกระบวนการผลิต ยังสามารถนำไปเป็นวัสดุเพาะเห็ดนางฟ้า ให้ผลผลิตเห็ดที่มีคุณภาพมีความต้องการของตลาด กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผักคำบอนกรีนในพื้นที่ตำบลโนนน้ำเกลี้ยง อำเภอสหัสขันธ์ได้ศึกษากระบวนการผลิต จนสามารถใช้ฟางข้าวมาผลิตเป็นเห็ดนางฟ้า ได้ผลผลิตเห็ดเป็นที่น่าพอใจ ตลอดกระบวนการผลิตที่ปลอดสารเคมี นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวเกษตรสหัสขันธ์ที่ช่วยให้เกษตรกรมีสุขภาพแข็งแรง มีผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์มูลค่าสูง มีรายได้เพิ่ม ทรัพยากรธรรมชาติยังคงอยู่ และมีความสุขอย่างยั่งยืน